สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ เอาในคลิปนี้ครับพามาเบิ่งคูโบต้า L5018 นะครับกับงานเคลิง50แรงมาครับ เดี๋ยวเคลิง ค่อยลงพานไทยครับพี่น้อง ครับดันหญ้าดันต้นไม้หน่อยเนาะออกซะก่อน เพื่อได้ปลูกมันครับ ปลูกมันยามฝน หรือว่ามันเดือน11นะครับ ต้นไม้ก็บ่ใหญ่ครับน้อยๆพอดีดันมวนซ้ำนี่ ดันเกียร์ให้2ครับ เดี๋ยวค่อยลงผัน หญ้าค่อนข้างหลายครับลงหาง3พัน3ตาสร้าง3ใบเป็นโค้ง22ครับพี่น้องแต่ว่ามันก็ใส่24ได้นะครับของคูโบต้า แต่ว่าถ้ามาจากโรงงานเลยก็เป็นใบ22ครับแต่ว่าเดี๋ยว หอหนางานไถก่อนเดี๋ยวใส่ใบ24ครับ ว่าส่วนใหญ่กับพันปวดก็บ่ค่อยได้ใส่ครับพี่น้อง ส่วนใหญ่เป็นพันขวนนะครับทางนี้ไถให้ ช่วงสีลมครับเดี๋ยวสิเบิ่งว่าสิติดหรือบ่ ครับดันเล็กๆน้อยๆนะครับบอกมันหมู่นี้พอได้ปลูกครับ โอ้ย เดือน ช่วงนี้ก็อาจจะบ่ค่อยได้ลงคลิปครับพี่น้องมันรถจอดเนาะ นะครับอันนี้ก็พอได้อุ่นเครื่อง กระแตไงครับว่าหันนี้แลนผ่านมานี่ เร็วครับ เสียงท่อเดิมครับ <laughs> ท่อเดิม ยังบ่ทันได้ใส่ท่อแต่งนะครับ ท่อเดิมก็จะนิ่มๆครับนิ่มๆ โอ้ หยาบเกินเว้ย กกอันนี้ ต้นหนามแทงครับ เหนียวเป็นตาหน่าย นี่ขยับล้อหลังออกนะครับ ก็ดันดีกว่าเก่านะครับ สำหรับ L5018 นะครับ ผู้ใดที่ยังบ่ทันกลับก็ลองกลับเบิ่งครับพี่น้อง ผมว่ามันดันดีกว่าเก่าอยู่ มันบ่ค่อยฟรีนะครับ เพราะว่าฐานล้อมันกว้างขึ้นครับ ก็ดีกว่าเก่าครับ ดีกว่าเก่าหลายเลยนะครับ ใส่เวทจักข้างละก้อนจั่งซี้นะครับ โอเคเลย ของผมนี่ก้อนละ 25 กิโลนะครับ พอได้อุ่นเครื่องครับพี่น้องช่วงนี้ หน้าฝนนะครับ ส่วนใหญ่รถก็จอดเนาะ เพราะว่าบ่มีงานเฮ็ดกันนะครับ ช่วงหน้าฝนเฮ็ดบ่ได้ครับ เฮ็ดแม่นเฮ็ดกะหล่มครับ โอ้ งูสิง ไปแล้ว โอ้ งูก็หลายครับพี่น้อง <laughs> แต่งูแล้วก็แตว่าหั่นนี่มาดันออก โอ้ บรรยากาศกำลังดีครับ ประมาณเที่ยงๆ ต้นเที่ยงๆ เนาะ อากาศกำลังดีเลย เดี๋ยวดันกลับขึ้นมาครับ วางนี่ โอ้ ฝนสิตกแล้วครับทางพุ้น เกียร์ 1 ครับ เกียร์ไฮ 1 เกียร์ 2 มันเร็วโพด <laughs> นะครับ งานดันเนี่ย ย่านไม้มันทั่งเข้าไปหาหม้อน้ำมันนะครับ ฝนก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ฝนกำลังสิลง แล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามาเบิ่งส่ำนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับ พอได้อุ่นเครื่องรถเนาะนะครับ เคลียร์ลิงเล็กๆ น้อยๆ ครับ เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ